ปั๊มไม่ทัน อยากขี่อยากแข่งครับ
เอาละครับ
เอา 200 ไปบวก
แดงดับเท่ากับออกตัวครับ
จำไม่จำจำไม่จำ เอาละครับมาดูครับจังหวะนี้ใครจะได้ holeshot ครับ
รถสีส้มนำแน่นอนครับผม
เดี๋ยวส้มทั้งสนาม
ส้มทั้งรุ่นนะ
พี่ก็พากง่ายเนาะ
โอ้
รถสีส้มนำแน่นอนโธ
อ๋อ
มั่นเป็นสีประจำค่ายเขาอยู่แล้วครับสำหรับ KTM ครับสีส้มครับ
ครับผมเอานะครับ ตอนนี้มีทางคนไทยทางคนต่างประเทศเต็มไปหมดเลยนะครับมาดูการแข่งขันในรุ่นนี้
โอ้ เดี๋ยวดูครับว่ารอบแรกผ่านไป
ในรุ่นนี้จะเป็น KTM สีส้ม
ครับผม
และ KTM สีดำ
สีดำนะครับผม ตอนแรกชื่อสุประโชคนะครับพอชาวฝรั่งเรียกปุ๊บ
ซุปเปอร์โช
เป็นสุประโชคฮะ
ซุปเปอร์โชค
สุประโชคนะครับผม
หมดสลิงแล้ว
รุ่นใหม่ของสุประโชค
สลิงแตกเลยเปล่า
ที่ขี่โหดเมื่อกี้32 นะครับ
เอาละครับโอ้โหแลบแรก
ยังไม่มีครับเดี๋ยว
โอ้
แล้วครับ
ยปาดแล้ว
รอตัดเวลาแป๊บนึงครับตอนนี้
โอ้ย 444โดดเลยครับโดดครับ
ชาญชัยกับธุรกิจฮะ
ชนะชัย
โอ้ชนะชัยครับกิกะไบครับโหดจริงครับปาดเมื่อกี้
บุญงามเหรอ ใช่เลย
เฮ้ยเดี๋ยวเขาลืมไปว่า warm up lap หรือเปล่า ขี่แล้ว
ค้าง
อ๋อจอค้าง ตกใจ เลยกูไอ
โอ้โหโค้งหนึ่งครับ 444 เข้าไปแล้วครับธุรกิจครับ
จอสองจอไม่ยังไม่ขยับเลยโถ
ไปแล้วครับรอบแรกครับชนะชัยบุญงาม
เข้าลายแค่ครับ
ขึ้นที่สองมา
444 ขึ้นมาแล้วครับสำหรับธุรกิจครับ High Speed Racing Team ชื่อนี้ไม่มีผิดหวังครับโอ้
ธุรกิจบุปผา
High Speed มีสะบัดนิดหน่อยครับ track ยังแห้งไม่สุดนะจ๊ะ High Speed ครับโอ้
ต้องระวังในจังหวะหัวเป็กครับจะมีน้ำเขอะแฉะเนืองนองเนืองรอง ผ่องใสอยู่นะ
ถ้าอะไรที่ผ่านพี่เล็ก High Speed นะครับแรงหมดนะครับ
ครับผม
สุดจริงครับผู้ชายคนนี้
เดี๋ยวมาดูครับว่า แต่ชนะชัยครับจะตามบี้ขยี้ธุรกิจไหวไหมครับยันยงอยู่อันดับ3ครับ
คือผมบอกก่อนนะครับชนะชัยขี่โหดมากนะครับดูรายการการขี่ดิ
นี่ก็ชนะชัยเด็กชลบุรีนะ
คือ ใช่ฉะนั้นแล้วสนามเนี่ยเหมือนหลังบ้านเขา ต้องคล่องกว่าอยู่แล้วครับ หมายเลข32ครับ
ชนะชัยบุญงาม
ชนะชัยบุญงามครับกิกะไบเรซิ่งทีมครับขี่ดีนะครับต้องบอกเลยว่าขี่ดีมากเลยครับ
ขี่ KTM ครับ
โหดครับใช่ครับโหด แต่เนี่ยครับ444 ทางตรงครับของดี High Speed ครับ และยิ่งถ้าโค้งยาวทิ้งยาวเนี่ยพี่เล็กเขาเซ็ตรถมาค่อนข้างดี
ครับยกนะครับ สังเกตที่ล้อหน้าของคันที่นำอยู่ทั้งสองคันนะครับมีระบบ
ครับ
aerodynamic นะครับดูดลมเข้าปั๊มเบรกนะฮะ
เหรอ
เป็นกระป๋องน้ำมันเครื่องนะครับ
อ๋อเป็นตัวดักคาลิเปอร์
อ๋อเหรอ ใช่ไม่ใช่
จริงๆ
จริงป่ะ
ตัวดักคาลิเปอร์ตัวดักลม
ดักลมเหรอ
เข้าไประบายความร้อนไง
โอ้โหพี่เล็กมีของเล่นแปลกๆอีกแล้ว
นี่เป็นเทคโนโลยีระดับ GP นะ
เหรอ หมายเลข 444อะนะ
นี่
อ๋อ
เห็นป่ะตัวดัก
ตัวดักลมที่คาลิเบอร์ฝั่งซ้ายจริงด้วยว่ะ
ใช่เข้าไประบายความร้อนให้คาลิเปอร์มันร้อนน้อย
โอ้ให้เบรกมันไม่ fade
ไม่ fade ถูกต้องครับ
โอ้สุดยอดครับนี่ครับ32ครับในโค้งเนี่ย32จะจี้ติดเลยครับและดูครับ
มันไม่
S ต่อไปไล่มาแล้วครับเนี่ยครับในโค้งเร็วมากครับหมายเลข32สำหรับชนะชัยครับ
32 นี่ยกลึกมากเลยนะครับ
ลึกมากครับ
ติดแล้วครับเมื่อกี้ยังห่างอยู่นะฮะ
ครับแต่ดูทางตรงครับเดี๋ยวขวาเนี่ยแหละครับ high speed ของแท้ครับรถทางตรงเนี่ยเร็วมากครับ
ภาพจับคู่นี้ครับชูชุดหลังนี่หายไปเลยครับ ยันยงชัยดาราสุภโชคนะ
ไม่หายได้ไงแก๊ปแม่งห่างเกือบ10เกือบ 5วิ
<laughs> รอบนึงอ่ะ
5วิอ่ะ
ประกาศนะครับประกาศนะครับมอไซค์รถยนต์นะครับทุกคันนะครับไม่ขี่สวนเลนโดยเด็ดขาดนะครับถ้าพบเจอผมขอตัดสิทธิ์เด็ดขาดเลยนะครับ ไม่ขี่สวนเลนนะครับขี่ทางเดียวนะครับอันตรายมากครับ
ยังจะมีสวนเล่นอีกเหรอ
ไม่ย้อนสอนนะครับ
ย้อนสอนเดี๋ยว
กล้องจับมาที่หมายเลข8ครับเมื่อสักครู่นี้วัชรพงษ์ชัยเสริม
พ่อหนุ่มบาร์โฮสของผม
โอ้โห นี่ครับมาลายเดียวกันเลยครับเนี่ยครับในโค้งเนี่ยเร็วเลยนะครับสำหรับหมายเลข32เนี่ยช่วงท่อนหลังเนี่ย
sector
sector ด้านท้ายเนี่ยครับเนี่ยครับไล่มาแล้วครับเห็นไหมฮะ เร็วมากเลยนะครับในโค้งสำหรับหมายเลข32
ชนะชัยนี่ถนัดหลังสนามฮะ
ครับ
เก็บทุกโค้ง
แต่ว่าธุรกิจนี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับดูจาก
น่าจะแบบไล่ติดได้
ธุรกิจทางตรงทางโค้งชนะชัยนี่นะครับ
ครับผม อันนี้หมายเลข75ครับยันยงชัยดารา
อันนี้มาขี่ทิปครับเพราะว่าเพื่อนเเขาคอมเมนต์มาว่ายันยงไม่ต้องรีบ นะครับ
<laughs>
ยันยงก็เลยขี่แบบนี้นะครับ อันนี้ผิดจากคอมเมนต์ของ
น็อกรอบไปแล้ว
JN สุกิจนะครับเพราะสุกิจบอกว่ายันยงไม่ต้องรีบยันยงก็เลยขี่ตามสั่งเลยฮะ
รุ่นต่อไปนะครับ mini bike 150 cc Open Honda ครับ Super Sport 400 cc Open A นำรถไปติด part นะครับ mini bike 150 cc Open นำรถมาที่ปากทาง pit นะครับ mini bike 150 cc Open นำรถมาที่ปากทาง pit นะครับ
ช่างตุ้มไม่ได้ลงรุ่นนี้นะ เอาละครับ ยันยงขี่สบายมากนะครับถ้ายันยงขี่อย่างนี้ยันหว่างแน่นอนนะครับ ยันหว่างฮะ
โอ้โห โอ้โหธุรกิจยืดมากแล้วครับ
ขี่นิ่มมาก
ดูจากแกปห่างนี่10 กว่าวินะครับ
ตอนนี้ high speed ยืดไปแล้วครับเพราะยืดทางตรงได้ค่อนข้างเยอะแล้วครับแล้วก็ใช้ความเร็วใน 100R ได้ดี
คะแนน
ในขณะที่ KTM หมายเลข32ครับชนะชัยครับเริ่มโดนทิ้งห่างแล้วครับมี2อย่างครับไม่เครื่องยนต์หมดก็คนขี่หมด แรงหมดครับ รถที่เร็วในโค้งมันต้องใช้แรงของคนขี่ค่อนข้างเยอะนะครับ
โอ้โหธุรกิจกำลังไล่เก็บคันหลังนะฮะ
ครับ
นิติพงษ์แสงสว่างตอนนี้อยู่ที่6ครับจะขึ้นโพเดียมไหมครับ
ต้องอีกหนึ่งลำดับนะเพราะโพเดียมเรามี 5ท่านพยัคฆ์ลิเกครับรีบสั่งการลูกด่วนเลยครับ
ครับต้องฮะ
ไล่มาแล้วครับ
ทีนี้นะครับติดปัญหารถนอกรอบแล้วครับ
คู่หน้าน่าจะไม่มีปัญหานะครับ น่าจะไปแบบยาวๆนะครับสำหรับธุรกิจบุผา
ไปได้ดีนะ คือในรอบนี้ถ้าเกิดสมมุติจะแซงเนี่ย นะครับ ชนะชัยต้องลง100R เร็วกว่านี้
ถูกต้อง
ต้องลง 100R เร็วกว่านี้แล้วมาไล่บี้ใน
ใช่ครับ
S ที่ได้เปรียบก็คือ S ที่ต่อจาก 100R 2S
ครับ mini bike 150 Open ครับ mini bike 150 Open mini bike 150 Open นำรถไปที่ปากทาง pit นะครับ ได้ยินเสียงนี้แล้วใครที่ลงรุ่น mini bike 150 Open นะครับนำรถไปที่ปากทาง pit นะครับ
ไม่ทันแล้วนะ เก็บ
แก๊ง MSX และ NSR 80 นะครับนำรถไปที่ปากทาง pit ครับ
เอาละครับ last lap ครับรอบสุดท้าย รอบสุดท้ายครับ32น่าจะห
ดูประคอง
มดครับ
ครับน่าจะประคองอันดับ2ครับ
ครับ
เพราะว่าดูจากแก๊ปอันดับ2กับ3ก็ค่อนข้างจะห่างเพราะนั้นก็ชนะชัยก็ยังสบายใจได้
คือถ้าท่านผู้ชมเห็นอากาศตอนนี้มันไม่มีแดดแล้วมันค่อนข้างชื้น
ครับ
นะครับ นักแข่งนอนดึกมาอากาศอย่างเงี้ยกำลังง่วงเลย
<laughs>
ฉะนั้นนะ
ตาปิบๆทีเดียวเชียว
ตาปิ่มๆเลย เอาครับไฮสปีดกำลังจะรับถ้วย
อันดับที่ 1
แชมป์แรกของ KTM ครับ นี่เป็นถ้วยเปิดซิงเลยนะ
เป็น เปิดซิงครับสำหรับค่าย
แชมป์คนแรกของ KTM ในสนาม กำลังจะเป็นของ ธุรกิจบัวผาจากไฮสปีดเรซซิ่งทีมครับโอ้เฮียเล็กยิ้มเฮียเล็กยิ้มหน้าบานเลยวันนี้เฮียเล็กวันนี้เฮียเล็กเดินเข้าบ้านไม่ได้ฮะหน้าบานติดวงกบเลย
ใจเย็นใจเย็น
ติดประตู
เปิดคันเร่งเดี๋ยวท้ายสไลด์
ติดประตู แชมป์ แรกของ KTM 390 กำลังจะเป็นของ
เฮ้ย ลูกพยัคฆ์ยี่เกขึ้นมาที่ 5แล้วครับ
ไฮสปีดครับ
นิติพงษ์ขยับขึ้นมาที่5ครับมีโพเดียมแล้วครับ
เฮ้ยพี่นี้ ยินดีกับ High Speed Racing Team ด้วยครับและยินดีกับ Gigabyte Racing Team ด้วยครับชนะชัยบัวผา
มาดูอันดับที่3ครับยันยงจะเข้าไหมครับห่างเหลือเกินครับ
รุ่นต่อไปนะครับ mini bike 150 cc Open นะครับ mini bike 150 cc Open นำรถไปที่ปากทาง pit ด่วนเลยครับ
นี่รถนอกรอบครับรถนอกรอบไม่นับครับรถนอกรอบ
ปากทาง pit เปิดตามเวลาปิดตามเวลานะครับเปิดแค่3 นาทีนะครับ
ตอนนี้เป็นยันยงเข้าแล้วครับ ตามด้วยนภัสดล
ยินดีด้วยครับ CP2 นี่ครับบังเนี่ยครับ
แล้วมาดูครับว่านิติพงศ์กับวัชรพงศ์ใครเสริมครับใครครับคนที่5เมื่อกี้ฟันกันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวมาดูที่ตัดเวลาเอานิติพงศ์ครับ
เรียบร้อยครับ
โอ้โหลูกลิเกครับวันนี้ลำแต้เข้ามาเลยฮะ
200แสง400ครับ
โอ้โหครับ
โอ้โหแน่นอนจริงครับ
มีโพเดียมกลับบ้านครับไม่ให้คุณพ่อเสียใจครับนักแข่งระดับประเทศไทย
ยินดีด้วยครับ ลูกชายของพี่
ลิเกครับนิพนธ์แสงสว่าง
นิพนธ์แสงสว่าง
ตาแบทแมน
นิติพงษ์แสงสว่าง แน่คุยอีกแล้ว
โคตรขี้คุยเลย
ไม่ใช่แต่เรื่องจริงนะเขาแจ้งไว้ในตำนานของสนามเลยว่านิพนธ์แสงสว่างคือคนที่ขี่เวลาเร็วที่สุดคนแรกของประเทศไทยในสนามพีระอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต
ขี่รัดตรงนี้มา
ขี่ลัดใช่
<laughs> ไอ้บ้า
และเป็นคนที่ขี่สนามพีระเยอะที่สุดในประเทศไทย
ไอ้ตุ่มครับ
นี่แล้วเป็นคนที่ขี่ทางฝนได้ดีที่สุดด้วยแต่ไม่ยอมบอกลูกชาย
ออ ฟ ใน pit lane ไม่ดูดบุหรี่นะไม่ดูดบุหรี่ใน pit lane นะครับ ไม่ดูดบุหรี่ใน pit lane นะครับเห็นแล้วตบปากนะฮะ
ยินดีด้วยครับมีโพเดียม โอ้พี่เล็ก ไฮสปีดยิ้มไม่หุบเลยครับพี่เล็ก ยินดีกับไฮสปีดช็อปด้วยครับ
โอ้โหพี่เล็กนี่
ไฮสปีดเรซิ่งทีม
พี่เล็กทำรถรุ่นไหนอะไรก็วิ่งขี้แตกขี้แตน
วิ่งดีเว้ย
วิ่งสุดๆอ่ะ ถือว่าเป็นค่ายบนค่าย <laughs> เป็นค่ายรถนะครับสำนักแต่งรถหรือว่าเป็นทีมแข่งที่ มีประสิทธิภาพแล้วก็นะครับในเรื่องของการแต่งรถนี่ค่อนข้างจะมีความเร็วความแรงนะ สำหรับ High Speed นะครับ เอาละครับนี่ครับไฮไลท์นะครับสำหรับการแข่งขันเมื่อสักครู่นี้ สำหรับ KTM 390 Series นะครับ รุ่นต่อไปครับ mini bike 150 cc Open เอาเลยครับรุ่นนี้ นะครับเป็นลูกค้าของ Honda ครับ
ปากทาง pit จะปิดในอีก 3 นาทีนะครับ
ไปเลยครับ mini bike 150 cc
ถ้าไปไม่ทันต้อง pit start นะครับ ไปไม่ทันต้อง pit start นะครับ mini bike 150 cc Open รถเยอะมากนะครับ
เยอะเยอะ
22 คันนะฮะ
มีแก๊ง NX อ่ะ นะครับ
MSX กับ NSR นะครับ
ใช่ ใช่ตัว 80 ตัว 50 อ่ะ
มี KR KSR แค่คันเดียวนะ